ก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนว่าไอ้งั่งคืออะไร ไอ้งั่งเป็นของขลังที่มีสรรพคุณในเชิงกามตัณหา ยกตัวอย่างเช่นเวลาเรา ไปเที่ยวผับเจอสาวสวยๆในผับในบาร์อะไรเงี้ย เราก็อยากหิ้วอยากอะไรแบบนี้แหละที่ไอ้งั่งมันจะเก่ง ส่วนในเรื่องค้าขาย ช่วยให้ขายดิบขายดีอะไรแบบนี้ผมเข้าใจว่ามันเป็นวิวัฒนาการทางความเชื่อต่อๆกันมา ทำไมผมถึงคิดอย่างนั้นใช่ไหม คืองี้ ผมเกิดที่อีสานใต้แม่ผมพูดเขมรได้ แต่ผมพูดไม่ได้เพราะผมไปโตที่หมู่บ้านพ่อซึ่งคนในหมู่บ้านที่ผมโตมาน่ะเขาพูดภาษาลาว ผมก็เลยพูดเขมรไม่ได้เหมือนแม่ ทีนี้ด้วยความที่แม่ผมและยายผมพูดเขมรได้ ผมก็จะค่อนข้างได้ฟังเรื่องราวทางฝั่งเขมรมาพอสมควร โดยเฉพาะเรื่องไสยเวทไสยศาสตร์อะไรพวกเนี้ย และไอ้งั่งนี่ก็เป็นของขลังที่ว่ากันว่ามันมาจากฝั่งเขมรถูกไหม ผมก็ได้ฟังเรื่องนี้มาพอสมควรแหละ แต่คนเฒ่าคนแก่ทางฝั่งหมู่บ้านแม่ผมเนี่ย เขาก็ไม่ได้รู้นะว่า ใครเป็นคนสร้างไอ้งั่งตัวแรก ไอ้งั่งถูกสร้างโดยอิงมาจากเรื่องราวของใครอะไรยังไงอันนั้นอ่ะไม่รู้เลย คำถามคือแล้วผมรู้อะไรมาบ้าง จากการสอบถามคนแก่คนเฒ่า ผมรู้ว่าไอ้งั่งมันมีมานานแล้วมีมาตั้งแต่สมัยยังสู้รบกันด้วยหอกด้วยดาบอยู่เลย ยังขี่ช้างขี่ม้าฆ่าแกงกันอยู่อะไรแบบนั้นอ่ะ เอาง่ายๆว่าไอ้งั่งมันมีมาตั้งแต่สมัย ยังไม่มีปืนสักกระบอกเลยด้วยซ้ำ ทำไมผมถึงว่าอย่างนั้น เพราะว่าคนเฒ่าคนแก่เขาว่าแต่เดิมเนี่ย ไอ้งั่งมันเป็นเครื่องรางที่ทหารหรือพวกนักรบเขามีไว้ติดตัว เวลาออกรบ ถามว่าติดตัวไว้ทำไม คือในสมัยนั้นน่ะเวลาเขาจะสู้รบกันน่ะเขาก็จะมีพวกวิชาอาคมกันถูกไหม อย่างสักยันต์ให้ฟันแทงไม่เข้าห้อยพระห้อยตะกรุด เพื่อให้มันแคล้วคลาดอะไรแบบเนี้ย เวลาเขาจะสู้กับพวกเล่นของแบบเนี้ย เขาก็จะต้องทำให้ของ ของคนนั้นน่ะมันเสื่อม เช่นเอาประจำเดือนของผู้หญิง มาถูโคมดาบ เอาผ้าถุงครอบหัว เอาเลือดหมาดำมาสาดใส่คนเล่นของอะไรแบบนั้นน่ะ เพื่อให้ของที่อยู่ในตัว มันเสื่อม มันจะได้ฟันแทงมันได้ ด้วยแบบนี้แหละใครที่ออกรบแล้วมีของมันก็เสี่ยงจะถูกเขาทำให้ของเสื่อม เขาก็เลยเอาไอ้งั่งอ่ะมาห้อยติดตัวไว้ ถามว่าห้อยทำไม ก็ห้อยกันพวกของสกปรกที่เขาจะเอามาทำให้ของที่เราถือเนี่ยเสื่อม เพราะไอ้งั่งมันเป็นเครื่องรางที่ต้องเซ่นไหว้มันด้วยของสกปรก ใครเอาประจำเดือนเอาอะไรมาใส่ไอ้งั่งมันก็จะยิ่งชอบ เพราะมันเป็นของเซ่นของมันไง อาจจะด้วยสมัยนั้นน่ะเขามีไอ้งั่งไว้กินของสกปรกเวลาออกรบ เพื่อช่วยไม่ให้วิชาอยู่ยงฟันแทงไม่เข้าเสื่อมจากตัว หลายคนเขาก็เลยสรุปเอาว่าไอ้งั่งคือเครื่องรางที่ช่วย ให้อยู่ยงฟันแทงไม่เข้า โดยส่วนตัวคิดว่าเรื่องหนังเหนียวฟันแทงไม่เข้าน่าจะเชื่อกันมาแบบนั้น ซึ่งจริงๆไอ้งั่งแต่เดิมน่ะไม่ได้มีฤทธิ์ด้านนั้นเลย ถ้าอิงจากเรื่องเล่าแต่เดิมของ ชาวบ้านรุ่นตารุ่นยายของผมนะ อันนี้คือสิ่งที่ผม ได้รู้มาจากคนเก่าคนแก่ ส่วนเรื่องที่ผมจะเล่ามันเป็น เรื่องรุ่นพี่ในมหาลัยนะครับ คือผมเนี่ยไม่ได้มีเรื่องเล่าของไอ้งั่งผมก็เลยไปถามในกลุ่มไลน์เพื่อนเพื่อนในมหาลัย ว่ามีใครรู้จักไอ้งั่งบ้าง ก็มีพี่คนนึงเป็นรุ่นพี่ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลของผมนี่แหละ แกบอกว่าแก รู้จักแกก็ไปได้มาจากแถวๆอำเภอใกล้ๆบ้านผมแหละ แต่ตอนนั้นแกไม่รู้จักผมไงแกก็ไปหาของแกเอง ทีนี้เรื่องของแกมันเป็นงี้ แกเป็นคนใต้สอบเข้ามหาลัยได้มาเรียนในกรุงเทพ ด้วยความเป็นนักศึกษาก็ยังวัยรุ่นเนาะก็ยังเด็กๆกันอยู่แหละ มีชวนกันไปเที่ยวไปอะไรตามภาษาคนอยากเห็นแสงสีในเมืองหลวงแหละ แกว่าแกไปอตก.กับเพื่อนๆ ที่แรกก็ไม่ได้คิดอะไรไปดื่มพอสนุกสนุก แต่ไปจริงๆอ่ะมันไม่สนุกเท่าไหร่เพราะว่าเพื่อนๆที่ไปอ่ะได้สาวกันหมด มีแกคนเดียวที่ไม่ได้สาวกับเขา ครั้งแรกก็แล้วครั้งที่สองก็แล้ว ครั้งที่สามแกไม่ไปเลย <laughs> แกดิ่งไปอีสานใต้แทน เพราะเอาจริงๆอ่ะของเขมรอ่ะมันก็ต้องอีสานใต้แหละจริงไหม แกว่าแกใช้เวลาเสาะหาอยู่พอสมควรนะสุดท้ายแกก็ได้มา ไอ้งั่งเมืองช้าง พอได้มาก็อย่างที่รู้กันแหละวันพระวันโกนก็ต้องเซ่นก็ต้องเลี้ยงเขา แกก็ทำตามไข่ดิบบ้างเหล้าขาวบ้างเลือดหมูเลือดไก่อะไร ที่แกหาได้แหละแกก็เอามาเซ่นแล้วก็แกก็เซ่นเซ่นไม่เคยขาด พอมีของแล้ว แกก็ไปเที่ยว ไปดื่มอย่างที่แกอยากทำนั่นแหละครับ แล้วแกก็ ว่าแกได้สาวมาทุกรอบเลยตามอานุภาพตามสรรพคุณเลย พอได้บ่อยแกก็ เอาแต่ไปเที่ยวไปเที่ยวไปไปมามายังไงไม่รู้ จากแกได้เด็กแกก็ได้เมีย มานอนที่ห้อง คือไม่รู้อีท่าไหนอยู่ดีๆหนึ่งในเด็กที่แกไปหิ้วมาก็หอบเสื้อผ้ามาอยู่กับแกแบบอยู่ยาวเลย แรกๆก็รักกันอย่างนั้นอย่างนี้ ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้อะไรเงี้ยก็คือตามภาษาก้นหม้อมันยังไม่ดำอะเนาะ แต่พอนานเข้าแกเริ่มไม่โอเค พอเอาจริงรุ่นพี่ผมแกก็ยังเรียนไม่จบ แล้วก็วิศวะน่ะมันก็เรียนหนักไม่ใช่ธรรมดา ไหนจะมีโปรเจกต์จบนั่นนี่อีก แกก็เลยว่าผู้หญิงไม่เอาแล้วอยากตั้งใจเรียนให้จบก่อน มีการมีงานหาเงินได้หาเงินเองใช้ หาเงินใช้เองได้ค่อยว่ากัน คิดได้งั้นแกก็เลยบอกเลิกผู้หญิงแบบก็บอกตรงๆกันแหละบอกธรรมดาเลย ทีนี้ผู้หญิงเขาก็ร้องไห้เนาะ แล้วแกก็ ไม่รู้ทำไง แกก็เลยทิ้งเขาไว้ในห้องแล้วแกก็หนีไปนอนห้องเพื่อน แกก็ไปของแกน่ะเป็นอาทิตย์เลย กลับมาแกก็นึกว่าเขาไปแล้ว แต่ก็นั่นแหละผู้หญิงก็ยังอยู่ คือแต่ก่อนน่ะ ไม่ได้คิดอะไรมันก็อยู่กันได้ แต่พอเริ่มคิดว่า ไม่ชอบไม่อะไรเงี้ย มันก็พอเจอกันอ่ะมันก็อึดอัด ฝ่ายไหนพูดอะไรขึ้นมาคำนึงก็กลายเป็นเรื่องทะเลาะ มันเป็นแบบนั้นอยู่แบบนานเหมือนกันอ่ะแกว่างั้นนะ จนวันหนึ่งแกก็กินเหล้า แล้วก็ แกก็ระบายกับเพื่อนในวงเหล้า แกก็พูดถึงว่าที่ไปที่มาตั้งแต่แกไปเสาะแสวงหาของขลังมาติดตัว ซึ่งแต่ก่อนอ่ะไม่ได้มีใครรู้นะว่าแกมีไอ้งั่ง ทีเนี้ยพอทุกคนเขารู้ว่าแกมีไอ้งั่ง เขาก็ว่าเนี่ยถ้าผู้หญิงอ่ะ มาเพราะไอ้งั่ง ก็เอาไอ้งั่งไปทำลายทิ้งสิมันจะไปยากอะไร รุ่นพี่ผมแกก็ กลับไปนอนคิด ใช่นะถ้าแบบว่า ถ้าผู้หญิงมันมาเพราะไอ้งั่งจริงๆอ่ะ ก็ทำลายไอ้งั่ง ผู้หญิงมันก็น่าจะไปนะใช่ไหม แกก็เลยตัดสินใจจะ ทำลายไอ้งั่งทิ้งในตอนเช้าของวันถัดไป เพราะคืนนั้นก็ด้วยแกก็กินเหล้ามาเยอะแล้วแหละแกก็ว่าแกเหนื่อยแกก็เลยนอน ทีเนี้ยพอแกนอนหลับแกก็ฝัน เห็นไอ้งั่งนี่แหละ ฝันเห็นเป็นชายร่างใหญ่ผิวเข้มแบบ มาแบบไม่สวมเสื้อผ้า มานั่งคุกเข่าอยู่หน้าประตู เหมือนมันกำลังพยายามบอกอะไรแกแต่แกดันฟังไม่รู้เรื่องเลย พยายามจะฟังมันเท่าไหร่ก็ฟังไม่ออกไม่รู้ว่ามันพูดว่าอะไร ตื่นเช้ามาแกก็เอาไอ้งั่งออกมานั่งดู แกก็นั่งคิดถึงฝันเมื่อคืน แกก็คิดว่าไอ้งั่งมันก็คงไม่อยากไป แต่ถ้าแกไม่ทำลายไอ้งั่งผู้หญิงก็คงยังไม่ยอมไปไหน แกก็เลยอธิษฐานในใจ ประมาณว่าวันนี้ จำใจต้องจากกันแล้วนะ ให้ไปผุดไปเกิดสู่ภพภูมิอื่นที่ดีอย่ามีเวรใดๆต่อกันเลย อะไรประมาณนี้ เสร็จแล้วแกก็เอาไอ้งั่งไปเผาทิ้งในกองไฟจากนั้นแกก็ไปเรียน ตกเย็นกลับมาห้อง ก็นึกว่าผู้หญิงจะไป ก็ยังไม่ไปอีก แกก็มานั่งงง ไอ้งั่งก็ทำลายไปแล้วทำไมผู้หญิงยังไม่ไปอีก กลางคืนแกก็เลย มานอนคิดว่าเอ้ยจะทำยังไงกับผู้หญิงดี คิดวนไปวนมาจนหลับ พอหลับแกก็ดันฝันเห็นไอ้งั่งอีกไอ้งั่งก็มานั่งคุกเข่าทำแบบเดิมอีก แกก็ฟังไอ้งั่งไม่ออกอีกเหมือนเดิม ตื่นเช้ามาแก นึกไงไม่รู้ ไปเปิดดูที่ จุดที่แกเคยเก็บไอ้งั่งไว้อะ ปรากฏว่าไอ้งั่งยังอยู่ ไม่มีอะไรบุบสลายไปเลย แกรู้สึกขนลุกขึ้นมาทั้งตัวแกคิดว่า แบบนี้คงไม่ได้แล้วล่ะ ที่ผู้หญิงไม่ยอมไปอ่ะมันน่าจะเพราะกำจัดไอ้งั่งไม่ได้นี่แหละ แกก็เลยตัดสินใจอ่ะ นั่งรถจากกรุงเทพยิงตรงไปสุรินทร์ทันที ในเมื่อทำลายไม่ได้ ก็คงมีแต่ให้คนสร้างเขาเอาของของเขาไปคืน พอไปถึงสำนักไสยเวท รุ่นพี่แกก็ เข้าไปเล่าให้อาจารย์ที่ปลุกเสกไอ้งั่งฟัง อาจารย์แกก็เข้าฌานอยู่ราวๆ10 นาทีแกก็บอกว่าไม่ใช่ ไม่ใช่นะ ผู้หญิงคนที่มาอยู่กับรุ่นพี่ผมอะ ไม่ได้มาเพราะไอ้งั่ง แต่เขาอยากมาของเขาเอง รุ่นพี่ผมก็งง อาจารย์แกก็ว่าต่อ ผู้หญิงต่างหากที่เป็นคนทำของใส่รุ่นพี่ผม ทีแรกหลงเขาจนหัวปักหัวปั๊ม ชวนฝ่ายหญิงมาอยู่ด้วยตอนนี้ของมันกำลังเสื่อมเพราะฝ่ายหญิงไปทำผิดอะไรบางอย่าง ส่วนไอ้งั่งน่ะมันพยายามจะบอก แต่มันเป็นแค่ของขลังไงมันสู้ฤทธิ์ของคนที่เขาทำ ไสยเวทใส่ตรงๆไม่ได้ ก็ดีแล้วอ่ะที่กลับมาหาอาจารย์ไม่อย่างนั้นอ่ะถ้าฝ่ายหญิงเขาเพิ่มของอ่ะ จะหนักกว่าเดิม จากนั้นอาจารย์ก็บอกว่า มันต้องถอดของอ่ะที่เขาทำใส่ออกให้หมด ไม่อย่างนั้นเรื่องนี้มันจะไม่จบ และอาจารย์อ่ะก็บอกรุ่นพี่ผมว่า ให้ทำใจล่วงหน้าด้วย แต่อาจารย์แกก็ไม่ได้บอกรายละเอียดนะว่าให้ทำใจเรื่องอะไร รุ่นพี่ผมแกก็ว่าตอนนั้นแกก็คิดอยู่นานเหมือนกันคิดอยู่สักพักนึงแหละ สุดท้ายแกก็ตอบตกลง ตกลงอาจทำพิธีถอดของออก พิธีกรรมก็ ดำเนินไปอย่างเงียบสงบ อาจารย์แกก็เอาเครื่องรางของขลังต่างๆมาวางรอบตัวรุ่นพี่ผม พร้อมกับท่องคาถาโบราณ ก็ท่องเสียงดัง นู่นนี่นั่น แบบ ดูหน้าเกรงขามเลยแหละตอนนั้นน่ะรุ่นพี่ผมบอกกันนะ ระหว่างที่กำลังทำพิธีอยู่นั้นน่ะรุ่นพี่ผมแกก็รู้สึก เย็นวาบไปทั่วตัวเลย เหมือนกับมีอะไรบางอย่างกำลังดึงพลังงานออกไปจากตัวแก สุดท้ายก็เหมือนกับ พอทำเสร็จเนาะตัวแกมันก็เบาลง เหมือนกับได้ ปลดของอะไรหนักๆอ่ะที่อยู่บนตัวออก พอรุ่นพี่ผมแกถอดของเสร็จแกก็กลับไปที่ห้อง ปรากฏว่าไม่เจอสาวคนนั้นอีกแล้ว แล้วก็ข่าวคราวของผู้หญิงคนนั้นก็เงียบหายไปเลยหลายปี จน รุ่นพี่ผมแกมาได้ข่าวอีกทีนึงว่า ผู้หญิงที่เคยมาอยู่กับแกเสียชีวิตแล้ว ด้วย ลักษณะการตายที่ดูผิดธรรมชาติ บางก็ว่าโดนคุณไสย บางก็ว่าของเข้าตัว